คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเปิดคลิป พาท่านผู้ชมไปเที่ยวทะเลกันนะครับนี่มาดูเลย อันนี้คือชายหาดเขาแหลมหญ้านะครับ โอ้สุดยอดเลยสวยงามมากเลยนี่ครับ นี่ฮะ สุดชายหาด ชายหาดสะอาด แล้วก็บริสุทธิ์นะฮะมีคนเล่นบินเล่น surfboard อยู่ 2-3 คนนะครับนู่นเลยนะไปรีบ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 นู่นเลยนี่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 นะฮะ นะครับเขาแหลมหญ้านะครับ แล้วก็ ส่วนไอตัวเขาแหลมหญ้าจริงๆไอ แหลมหญ้าจริงๆเขาแหลมหญ้าอยู่นี่ ตรงนี้ฮะนี่คือบริเวณที่เขาเรียกกันว่าเขาแหลมหญ้า แล้วก็มีชายหาดอ้อมมาแล้วก็ จะเห็นว่า พอจากเขาแหลมหญ้าเนี่ย ไล่ไปไล่ไปเนี่ยทางตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวเขามีหมู่บ้านชาวประมงแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งสุดปลายแหลมพอดี ร้านอะไรนะเขาแหลมหญ้ารีสอร์ทเนี่ยครับ นะฮะ เนี่ยดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนี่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  นี่นี่นี่ครับ นี่ครับก็นี่คือบริเวณของชายหาดเขาแหลมหญ้า มีเท่านี้เอง ป้าพรมีอะไรจะฝาก FC
คุณผู้ชมป้าพรเองนะวันนี้มีตากล้องถ่ายให้โอ้ยดีใจมากเพราะปกติป้าพรจะถ่ายเอง มาไปเที่ยวเองถ่ายเองนักเลงพอก็แล้วกันแต่ว่า วันนี้มาไกลหน่อยนะเรามาที่ระยองแล้วก็มาพาเที่ยวนี่ชายหาดเนี่ยแหละคุณผู้ชมก็พามาชมแล้วก็ร้านอาหารนี้ถ้าเย็นๆน่าจะบรรยากาศดีนะถ้ายังไงคุณผู้ชมมาแถวเขาแหลมหญ้านะคะเขาแหลมหญ้า restaurant นะคะคุณผู้ชมโอ้ตอนเย็นๆอากาศน่าจะดีแต่ว่าวันนี้คงจะแค่นี้แล้วแหละ
ได้ข่าวว่ามีดารามาเยอะด้วย
มาเยอะเลยแหละบรรยากาศเขาดีอยู่นะถ้าเย็นๆนะโอเคนะคุณผู้ชมก็ยังไงก็คุณผู้ชมก็ฝากกดติดตามให้ป้าพรด้วยด้านล่างนะคะแล้วก็ถ้าจะไม่รบกวนมากเกินไปนะป้าพรขอให้ทุกคนจะข้ามโฆษณาป้าพรนะคะช่วยดูโฆษณาให้ป้าพรหน่อยนะเพราะว่าป้าพรก็จะได้เงินเล็กๆน้อยๆจากโฆษณานั่นแหละนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากล่วงหน้าเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ